ก็ไม่เหลือไว้ให้ท่านได้เชยชมอุตสาห์สร้างกันมาหลายปีขออนุญาตเรียนเชิญนายประสงค์บริรักษ์นายกเทศมนตรี
บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุความสงบสำนักปลัดเทศบาล จึงได้จัดทำโครงการป้องกันและชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้สูญเสียน้อยที่สุด หรือไม่เกิดการ สอง เพื่อเป็นการป้องกันและระงับเหตุจากภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเก้าในวันนี้ ด้วยในวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภัยเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ เรื่องการเมืองเขารูปช้าง หรืออปปร สมาชิกชมรมตำรวจชุมชนตำบลเขารูปช้าง
เทศกาลสงกรานต์ในวันนี้ ตามที่เทศบาลเมืองเขารูปช้างโดยงานพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ตอนนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ได้จัดทำโครงการป้องกันและอัคคีภัย เนื่องในเทศกาลสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอัคคีภัย ขึ้นได้ เพื่อความไม่ประมาทและรถยนต์ดับเพลิง และรถยนต์บรรทุกน้ำดับเพลิง อุปกรณ์เครื่องมือตามจุดเสี่ยงต่างๆหรือสถานที่ที่มีอัตราเสี่ยงต่อการเกิด ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองเขารูปช้าง สมาชิกผมเชื่อว่าในการ ที่ จะเกิดความพร้อมแล้วผมเชื่อว่าหลายหน่วยงานนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นก็จะได้ระดมในวันนี้ก็ขอให้ สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประ
มองไป ทำไมเราต้องมาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ เราต้องรู้ครับ ทุกๆเพศแม้แต่เสาเรือนต้นเดียวก็ไม่เหลือไว้ให้เชยชม บ้านนี้ก็ไม่ใช่บ้านเราเพราะบ้านเช่า แต่พอความเสียหายเกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ ของสงขลาครับมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว ตำรวจทหารเรือทหารบกต่างก็ร่วมกันส่งแถว กำลังพลเหล่านี้ซึ่งจะไปน้อยที่สุด ต้องขอขอบคุณงานเทศกิจครับงานเทศกิจของเทศบาลเมืองเขารูปช้างได้ปราชญ์ท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้านในงานเทศกิจงาน เกียรติชปร่วมนะครับและงานกู้ชีพนะครับงานกู้ชีพมอเตอร์ไซค์คันสีขาวสองคันนี้เพิ่งใช้งานนี้งานแรกครับ ตามด้วยเทศบาลนครสงขลา ความช่วยเหลือกันให้เป็นอันดับสูงสี่ทับเราไม่ได้นี่คือวิสัยทัศน์ของนายกแต่ก่อนที่ขับรถบรรทุกน้ำรถเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนที่รถดับเพลิงจะไปถึงรถไฟฟ้า